จาพนม เสื้อเธอ ฉันกับเธอ แก้มกับอ้วน บอสมันอันนี้ท่าใบปะ คุณ เจ้านาย
นายนาย
นาย
อืม
นายดุ นายบน นายสั่ง นายว่า
นายว่า
เบก อ่า นายว่าที่ข้าพลอย อ้า อ้าปาก ผี ส่อง มอง ดูฮอนฮู คำว่าอะไรทุกคน ช่วยช่วยช่วยเม้นมาหน่อยได้ไหม อ้าปาก อ้าปาก ตา อ้าปากตาขยิบ มอง มองอ่ะ มองเว มอง ดูใบ แว่ แลบลิ้น แลบลิ้นปิ้นตา อ้าปากตา แลบลิ้นไก่
มีลิ้นกับมีไก่
อ้าปากก็เห็นลิ้นไก่ ดึง แบก โกย ฮึบ เย่ ดึง หยิบ ยก ยก แข็งแรง จาพนม ยก กล้าม อะไรอ่ะ ข้ามก่อนได้ไหม ข้ามก่อนได้ไหม คิดไม่ออกเลยทุกคน ใครรู้ คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะ